โห เป็นไปได้ไงอะ ทำไมผู้หญิงคนนั้นเขย่าต้นไม้แล้วถึงมีเงินร่วงลงมา เฮ้ย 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 พี่หัวเราะอะไรอะคะ
พี่ก็หัวเราะน้องไง น้องคิดเหรอว่ามันจะมีเงินร่วงมาจากต้นไม้อะ
เออ มันเป็นไปได้ยังไงคะแล้วพี่ทำได้ยังไงอะ
ก็เพราะว่าก๋วยจั๊บสายมูไง
ก๋วยจั๊บสายมู <laughs> มันคืออะไรอะคะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่มีเงินร่วงมาจากต้นไม้เนี่ย
ก็พี่อะไปกินแล้วก็บูชาก๋วยจั๊บสายมูถึงได้มีโชคมีลาภพิสดารแบบนี้ไง
ว่าไงนะคะ ก๋วยจั๊บสายมู แล้วก็จะมีโชคมีลาภพิสดารแบบนี้เหรอคะ
อืมใช่ น้องสนใจไหมล่ะถ้าน้องสนใจเนี่ยน้องก็ลองไปกินแล้วก็ไปบูชาก๋วยจั๊บสายมูได้เลยนะอยู่กลางซอยนี่เอง อาจจะได้ทั้งโชคแล้วก็ได้ทั้งอิ่มด้วย
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะนี่รีบไปบูชาแล้วก็ไปกินเลยนะดีไม่ดีเนี่ยนะอาจจะมีโชคมีลาภพิสดารแบบพี่ก็ได้
ได้ค่ะขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวรีบไปเลยค่ะ
จ้ะ
แกว่าอะไรนะ ก๋วยจั๊บสายมู กินแล้วบูชาจะได้โชคลาภแบบพิสดารพิสดารงั้นเหรอ
ใช่แก วันเนี้ยฉันเห็นมากับตาเลยนะว่ามีคนได้โชคลาภแบบพิสดารอ่ะจากการที่เขาอะเขย่าต้นไม้แล้วก็มีเงินร่วงลงมาแทนใบไม้อะแก
โลกนี้มีเรื่องเหลือเชื่อแบบนั้นด้วยเหรอวะ
โอ้ยเขาถึงได้เรียกไงว่าสายมูไงไอ้อุ้ย เฮ้ย ไอ้อุ้ยเดี๋ยวพักกลางวันอะแกไปร้านก๋วยจั๊บสายมูเป็นเพื่อนหน่อยดิโอเคปะ
เออไม่อะฉันไม่ไปอะขี้เกียจว่ะ
อะไรวะไปเป็นเพื่อนก็ไม่ได้เป็นเพื่อนภาษาอะไรเนี่ย
โอ้ยก็ฉันอยากกินข้าวกะเพรา ฉันไม่อยากกินก๋วยจั๊บสักหน่อยอะ
เอ้ยเดี๋ยว ฉันเลี้ยงแกเอง
อะไรนะ ฉันได้ยินไม่ค่อยชัดเลยอะแกพูดว่า แกจะเลี้ยงฉันงั้นเหรอ
อืม ฉันจะเลี้ยงแกแต่ว่าแก ต้องไปเป็นเพื่อนฉันโอเคปะ
เอ้ย อ่า ฉันไปด้วยก็ได้ นี่เห็นกับความเป็นเพื่อนของเราเนี่ย ฉันถึงยอมไปอ่ะ
อืมหรอ
เออ
มาแล้วจ้าก๋วยจั๊บสายมูจ้าเปิดแล้วนะจ้าก๋วยจั๊บสายมู ก๋วยจั๊บสายมูเปิดแล้วนะจ้าท่านใดสนใจเนี่ยพ่อแม่พี่น้องใครอยากกินก๋วยจั๊บสายมูเชิญได้เลยนะจ้าร้านเราเนี่ยทั้งอิ่มทั้งโชคดีเลยนะจ้าเชิญเลยจ้า มาเลยจ้าก๋วยจั๊บสายมูจ้า กินดีมีโชคนะจ้า
เฮ้ยไอ้อุ้ย ร้านเปิดแล้วอะไปเร็ว
บิว รอก่อนสิบิว อะไรของเขารีบไปไหนวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สนใจก๋วยจั๊บสายมูของร้านเราเหรอครับ
อ่า ใช่ค่ะสนใจค่ะ
งั้นเชิญที่โต๊ะด้านในได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเร็วเร็ว
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ อ่ะอ่ะอ่ะ งั้นขอถามก่อนแล้วกันว่า คุณเกิดวันอะไรครับ
อ่ะวันศุกร์ค่ะ
อ๋อโอเคครับแล้วคุณผู้ชายท่านนี้ล่ะครับ เกิดวันอะไรครับ
เอ่อ วันจันทร์ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
มันยังไงกันวะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับคุณ คือผมยังไม่ได้สั่งเลยนะครับ ทำไมเอามาเยอะแยะขนาดนี้ล่ะครับ
เออนั่นน่ะสิคะ นั่นมันหมายความว่ายังไงอะคะ
<laughs> ก็หมายความว่าร้านสายมูของอาจารย์เบเนี่ยเสิร์ฟตามจำนวนเลขมงคลของวันเกิดนั้นๆไงคะ
เออพี่ ไอ้อุ้ยพี่คนนี้ไงที่บอกว่าได้โชคลาภจากการกินก๋วยจั๊บอะ
อาจารย์เบคะผู้หญิงคนนี้ยังไงล่ะคะที่ฉันบอกว่าเขาสนใจก๋วยจั๊บสายมูของอาจารย์เบอะค่ะ
ยินดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เออ แล้วมันสายมูตรงไหนล่ะครับอย่าบอกนะครับ ว่ากินก๋วยจั๊บตามจำนวนเลขมงคลวันเกิดเราจะได้โชคได้ลาภเลย
เอาเป็นว่า คุณเนี่ย กินก๋วยจั๊บให้หมดก่อนแล้วกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยว่ากันครับ
อืมไอ้อุ้ยไม่รู้อะไรอย่าซีซัวพูดได้ปะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราลบหลู่
ก็ฉันไม่ค่อยเชื่อนี่หว่า
นี่ครับ ยันเสริมโชคลาภ พร้อมคำแนะนำในการปฏิบัติตนเพื่อดึงดูดโชคลาภ
โอ้ จริงเหรอคะ
เดี๋ยว ก่อนจะเปิดซองเนี่ย รบกวนคุณลูกค้าทั้งสองเนี่ยชำระค่าก๋วยจั๊บสายมูก่อนนะครับ
อืมได้ค่ะเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดก็ก๋วยจั๊บสิบเอ็ดชามน้ำสองขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ฮะ ทั้งหมดเนี่ย พันกว่าบาทเลยเหรอ
ค่ะก๋วยจั๊บชามละร้อยน้ำขวดละยี่สิบ สองขวดก็เป็นสี่สิบไม่ถูกต้องตรงไหนคะ
ก็มันไม่ถูกต้องตรงที่ว่าพวกคุณเนี่ยขายของแบบมัดมือชกแบบนี้ครับ ลูกค้าไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย
แต่ว่าลูกค้าที่มาทานก๋วยจั๊บสายมูของอาจารย์เบเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยสักคนนะคะ
แต่นี่มัน
โอ๊ยพอได้ไอ้อุ้ยเดี๋ยวฉันจ่ายเอง ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเลี้ยงแกจะโวยวายทำไมเนี่ย ไอ้อุ้ย โอ๊ย เออฉันขอสแกนจ่ายนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอ่อขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนเขาไม่ศรัทธาเนี่ยก็ปล่อยเขาไปเถอะนะครับ
<laughs> ถ้างั้นฉันขอเปิดซองดูคำแนะนำเลยนะคะ คุณจะได้โชคลาภ จากอาหารที่คุณกิน เอ่อ หมายความว่ายังไงอะคะ
ก็หมายความว่า คุณเนี่ยต้องมากินก๋วยจั๊บสายมูทุกๆวัน แล้วคุณจะได้โชคลาภแบบพิสดารอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะ <laughs>
เฮ้ย สร้อยทอง แหวนทอง เฮ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
บิวบิวบิว
เฮ้ย
นี่แกทำอะไรอ่ะ
เออ เฮ้ยแกดูดิ ฉันเจอสร้อยทองแหวนทองที่ ยางรถของแกอะ เฮ้ย
จริงดิ ไหนดูดิ เฮ้ย ไม่ทองจริงนี่หว่า
นี่แกไปเหยียบมาตอนไหนวะเนี่ย
อุ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เออแต่สุดยอดไปเลยเนาะ ฉันนี่ โชคดีสุดๆเลยว่ะ
เฮ้ยโชคดีอะไรของแกวะฉันเป็นคนเจอฉันเนี่ยโชคดี มันต้องเป็นของฉันดิ
เฮ้ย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  แต่นี่มันติดมากับล้อรถของฉันเลยนะเว้ย
แต่ฉันเป็นคนเจอก่อนมันก็ต้องเป็นของฉัน
เฮ้ย เออของแกของแกวะ บิว แกคิดอะไรของแกอยู่วะ
เออ ฉันก็กำลังคิดถึงคำแนะนำของอาจารย์เบก๋วยจั๊บสายมูไงแกที่เขาเนี่ยแนะนำให้ฉันอะไปกินก๋วยจั๊บทุกวัน นี่ไงแกแล้วดูดิ ฉันน่ะได้เจอสร้อยทองแบบแปลกๆแล้วฉันก็ได้โชคลาภแบบพิสดารนะแกเจอทองที่ยางรถแบบเนี้ยพิสดารสุดๆเลยว่ะแก โห ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าจะศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะแก
โอ้ย แต่ฉันว่า มันไม่แปลกๆไปหน่อยเหรอวะ
ไม่หรอกแกคงเป็นเพราะว่าฉันอะทำตามคำแนะนำของอาจารย์เบก๋วยจั๊บสายมูแน่ๆเลยอะโอ้ย ต้องขอบคุณอาจารย์เบสายมูนะคะขอบคุณจริงๆค่ะโอ้ย โอ้ยแหวน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่แอนเหรอคะ ว่าไงคะ อะไรนะคะ อาจารย์เบย์ต้องการพบหนูด่วนเหรอคะ เอ่อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ค่ะค่ะ
บิว บิว นั่นแกจะไปไหนอะ รีบไปไหนของเขาวะ
โอ้ย อิ่มมากเลยค่ะ เอ่อ อาจารย์เบเรียกฉันมาด่วนแบบนี้ มีอะไรหรือเปล่าคะ
น้องบิว ก็อาจารย์เบเนี่ยเขามีบุญใหญ่ อยากจะให้น้องบิวเนี่ยร่วมทำบุญด้วยยังไงล่ะจ๊ะ
บุญใหญ่เหรอคะ
อ๋อ ใช่แล้วครับ ผมเนี่ยมีความคิดริเริ่ม อยากจะเอาก๋วยจั๊บสายมูของเราเนี่ยไปบริจาคเด็กกำพร้านะครับ คุณบิวเนี่ยสนใจมาร่วมทำบุญใหญ่กับทางเราไหมครับ
เออแล้วบิวต้องร่วมทำบุญเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อ เรื่องแบบนี้เนี่ยใครเขาพูดถึงจำนวนกันล่ะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณบิวเนี่ยศรัทธาในก๋วยจั๊บสายมูของเรามากแค่ไหนต่างหาก
โห มากเลยค่ะอาจารย์เบ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เมื่อเช้าเนี่ยฉันได้โชคลาภแบบพิสดารแบบที่อาจารย์เบบอกเลยค่ะ ฉันน่ะไปเจอสร้อยทองแล้วก็แหวนทองอยู่ที่ล้อรถค่ะ
ว่าไงนะคะ ว้าว แบบเนี้ยมันพิสดารมากเลยนะคะน้องบิว
ดีเลยนะครับที่คุณบิวเนี่ยศรัทธาในก๋วยจั๊บสายมูของเรา ผมการันตีได้เลยนะครับว่าการที่คุณบิวเนี่ยมาร่วมทำบุญใหญ่กับทางเราครั้งนี้เนี่ยคุณบิวจะได้เป็นมหาเศรษฐีแน่นอน
ว่าไงนะคะ มหาเศรษฐีเหรอคะ โอ้ยได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันร่วมทำบุญกับอาจารย์เบสามหมื่นเลยนะคะ
หยุดนะบิว อย่าโอนเงินให้พวกมันเด็ดขาดเลยนะ
โอ๊ยอะไรของแกไว้อุ้ยคนจะทำบุญอย่าขัดขวางได้ปะ
แกกำลังจะทำบุญแต่พวกมันน่ะ กำลังจะทำบาป
อะไรของแกวะเนี่ยอุ้ยพูดอะไรวะ
ใกล้พวกนี้ไง ความจริงแล้วอ่ะ มันคือแก๊งต้มตุ๋น
เฮ้ยนี่แก อย่ามาพูดจาซีซัวนะเว้ยไม่เชื่อเนี่ยก็อย่ามาลบหลู่ดิวะ ใครต้มตุ๋นอะไรไม่มี
ก็พวกแกไงล่ะไอ้แก๊งต้มตุ๋น
ไอ้อุ้ยนี่แกพูดอะไรของแกเนี่ยหมายความว่ายังไงฉันไม่เข้าใจ
บิว แกฟังฉันนะ ทองที่แกเจอตรงล้อรถฉันน่ะ มันเป็นฝีมือของผู้หญิงคนนี้
ว่าไงนะแกพูดอะไรของแก
ยอมรับมาซะเถอะ ฉันเห็นความชั่วความเลวของพวกแก ที่กล้องติดรถของฉันหมดแล้ว
ฮะ ว่าอะไรนะ
เฮ้ย นี่มันพี่แอนนี่ พี่แอนพี่เป็นคนเอาทองไปยัดในล้อรถเหรอ
เออ ไม่ใช่นะบิว ไม่ใช่พี่หรอกเออหน้ามันอาจจะเหมือนกันก็ได้
โอ๊ยพี่แอนพี่ไปหลอกเด็กเหอะพี่แอนทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ
ก็เพื่อทำให้เธอเชื่ออย่างไงล่ะ ว่าก๋วยจั๊บสายมูอะไรเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์จริงๆมันแค่กลอุบายหลอกคนที่งมงายก็เท่านั้นเอง
ถ้างั้น วันที่พี่แอนเขย่าต้นไม้แล้วก็มีเงินร่วงลงมา นั่นก็เป็นเรื่องหลอกลวงสินะ
เออคือ
ไม่นะครับคุณบิวคุณบิวอย่าไปเชื่อมันนะครับมันเป็นคนไม่ศรัทธามันกำลังหาทางโจมตีเราอยู่อ่ะ
ใช่ค่ะน้องบิวมันมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะพี่กับอาจารย์เบย์อธิบายได้นะคือ
โอ๊ยหยุดตอแหลสักทีได้ปะ หลักฐานมันก็ชัดเจนขนาดนี้แล้วอะยังจะตอแหลอีกน้อยไออาจารย์เบเหรอ ไอ้ก๋วยจั๊บสายมู ฉันเสียเงินให้แกวันละห้าร้อยเนี่ยแล้วยังจะเกือบเสียเงินอีกสามหมื่นอีก แกนี่มันน่าจริงๆเลย
เอ้ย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 
บิวบิว พอเถอะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่า
ฮะ ตำรวจเหรอเอ้ยนี่พวกแกแจ้งตำรวจเหรอเอ้ยเอ้ยมาแจ้งทำไมอ่ะอย่ามาจับพวกเรานะเว้ย
สวยแล้วไอ้เบย์เรื่องกำลังจะถึงตำรวจแล้วทำไงดีอะเอาไงเนี่ยเอาไง
โอ้ ยพี่แอนจะแหกปากไวๆเสียงดังทำไมแล้ว
จะไม่ให้โวยวายได้ไงเราฮะจะโดนจับติดคุกนะจะไม่ให้ฉันโวยวายได้ไงอีบ้าเอ้ย
เออ คุณบิวครับ คือพวกเราขอโทษได้ไหมครับ คือช่วยถอนแจ้งความหน่อยได้ไหมครับแล้วก็บอกว่าไอ้คนต้มตุ๋นนะมันวิ่งหนีไปแล้วอะ พวกเราสัญญานะครับว่าพวกเราจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแล้วก็จะไม่หลอกลวงชาวบ้านอีกอะจะไม่ต้มตุ๋นแล้วอะ
ใช่ค่ะพวกเราสัญญานะคะพวกเราจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ไม่ต้องไอ้อุ้ยคนอย่างพวกมันอะต้องได้รับบทเรียนที่สะสมแบบนี้แหละ เตรียมตัวไปทำก๋วยจั๊บในคุกได้เลยนะจ๊ะ ไม่เอานะไอ้พีไอ้พี
เสียงเสียงอะไร
รถรถตำรวจ
พี่นั่นแหละ
แกแหละ